เจ้าหน้าที่พบรถเสี่ยอ้วน นายปัญญายิ่งดัง ผู้ต้องหาคดีสังหารโหด นางสาวปวีณานาเมืองรัก และนายอนันตชัย จริตรัม คาลานจอดรถวัดเขาชีจันทร์ ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หลังถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี และตำรวจภูธรภาค 2 แกะรอยตามไล่ล่า จนประสบอุบัติเหตุตกข้างทาง ใกล้วัดคาทอลิก บ้านทับ ถนนสาย 359 เขาหินซ้อน วัฒนานคร อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปชายแดน อำเภออรัญญประเทศ ตรวจสอบภายในรถไม่พบสิ่งของมีค่า มีเพียงขวดน้ำเปล่า1ขวด และกุญแจรถถูกถอดออกไป คาดว่ายังกบดานอยู่ในจังหวัดสระแก้ว เบื้องต้นประสานเจ้าหน้าที่วิทยาการมาตรวจเก็บหลักฐานไว้แล้ว
อยู่สภ.เมืองครับ มาเก็บรถครับ
สวัสดีค่ะ ออน BNK48 ค่ะ ขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ มาร่วมกด subscribe ช่อง Dailynews Live_TH ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ อุ้งอุ้ง